สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเพชร ปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะ และวันนี้นะคะเรามาร่วมงานนะคะ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะฟิลเลอร์ของบริษัท BONSONG ค่ะฟิลเลอร์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า f o r e Filler ค่ะ เป็นฟิลเลอร์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ แต่ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเทียบเท่าแบรนด์ยุโรปเลยค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศในงานวันนี้นะคะ จะมีเซเลบริตี้คนไหน นางงามคนไหนพรีเซนเตอร์คนไหนรวมถึงนักร้องและวงการแพทย์วงการหมอท่านใดมาร่วมงานบ้างเดี๋ยวตามเพชรชี่เข้ามาในงานกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในบรรยากาศงานแล้วนะคะ วันนี้คึกคักมากๆ มีผู้แบบว่าเชี่ยวชาญในด้านของการเป็นหมอ เป็น dealer ของเรื่องการฟิลเลอร์โบท็อกซ์รวมถึงดาราเซเลบริตี้แล้วก็เซเลบชื่อดังมากมาย วันนี้พี่เพชรมาในตัวแทนของฟอเร่นะคะ เป็นฟิลเลอร์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ จากประเทศเกาหลี แต่ว่าคุณภาพเขาเนี่ยระดับแบบยุโรปอินเตอร์มากๆบรรยากาศคึกคื้นมากๆค่ะ แล้วก็งานจะเริ่มอีกภายใน 30 นาทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาอัปเดตบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ และสำหรับ dealer ต่างๆนะคะ ที่อยากจะเปิดบิลนะคะสำหรับตัวฟิลเลอร์มานี่เลยค่ะ ซื้อ 2,000 กล่องวันนี้นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นไปเที่ยวยุโรปที่ปารีสด้วยนะคะ แต่ถ้า 3,000 กล่องนะคะ ก็จะได้กระเป๋าใบนี้เลยค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นกระเป๋ากุชชี่ใบนี้นะคะ ใบละประมาณ 400,000 กว่าบาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ รางวัลใหญ่รออยู่นั้นแล้วค่ะรถโอร่าค่ะ มันฉ่ำมากๆ คันนี้ราคาเป็นล้านเลยค่ะน้องเบียร์เรียกได้ว่าเขาจัดหนักจัดแน่นจริงๆค่ะฟอเร่เขาเลิศจริง ๆ ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เจอ influ คนแรกนะคะ ในงานนี้ก็คือน้องเจนเจนจินดาค่ะ
ถกข่าวสาวประเด็นไม่ใช่คนใกล้คนไกลอะไรเนาะคุณแม่โอ้
ใช่เจนเป็นยังไงบ้างงานวันนี้กับการเปิดตัวนะคะฟอเร่ค่ะ
ปังมากเลอค่าสุด
ใช่
พูดถึงพี่เพชรก็ต้องเลอค่าแล้วดูแขกในแขกผู้มีเกียรติในงานแล้วก็พวกเราก็คือเลอค่ากันหมด แต่ในส่วนของเรื่องการขายของเนี่ยพี่เพชรจะฉอดเก่งอยู่แล้ว
ใช่
ก็ฟิลเลอร์ที่ดีก็คือฟิลเลอร์แบบฟอร่าใช่
เจนปกติ ใช ปก่ติเจนก็ทำของเขาบ่อยมากอยู่แล้วใช่ไหมแบรนด์เนี้ยเป็นลูกค้าประจำเนาะชอบ
อุ้ย ก็ได้อยู่
ไปเดี๋ยวเราจะพาน้องเจนไปดูคอนเสิร์ตกันข้างในเดี๋ยวไปดูว่ามีใครมากันบ้างเนาะเจนเนาะตามพวกเราสองคนมาเลยค่ะ
ฟอเร่เขาจัดให้
อ่ะและอีกหนึ่งเซเลบริตี้นะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะกับการครบรอบ 11 ปีของบริษัท BONSONG นะคะก็คือน้องฟิล์มทิฟฟานี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ฟิล์มอวยพรอะไรให้กับบริษัท BONSONG หน่อยแล้ว
ขอให้มียอดขายทะลุล้าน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 แสนล้านหมื่นล้าน
ใช
แสน่ล้านทะลุเป้าไปเลยแล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้
ฟิล์มรู้ป้าถ้าเกิดเป็น dealer เนี่ย 3,000 4,000 กล่องมีสิทธิ์ได้ทั้งกระเป๋าทองได้ไปเที่ยวยุโร่ป
ใช ไปนู่นไปนี่
ได้รถได้อะไรอุ้ยสัมวามาก
ได้รถได้อะไรวันนี้มีแจกรถด้วยอะไรด้วยก็ อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรา
ใช่ค่ะ นึกถึงเรื่องความสวยความงามต้องนึกถึง BONSONG ใช่ไหมน้องฟิล์มเพราะว่าน้องฟิล์มสวย
ใช่ถูกต้องครบรอบ 11 ปีแล้วเราปังมากด้วย
น้องฟิล์มจะอยู่คู่กับ BONSONG ไปตลอด 11 12 13 ปีเลยใช่ปะ
อ๋อแน่นอนค่ะ
ก็ต้องยึดตำแหน่งไปยาวๆขอบคุณและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับซุปเปอร์สตาร์สาวที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในช่วงปี
ยาว
2 ปีที่ผ่านมานะคะน้องโอลีฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจสวัสดีค่ะ
โอลีฟพี่อยากพูดอะไรถึงบริษัท BONSONG หน่อยวันนี้ครบรอบ 11 ปีด้วย
เออพี่เอกหล่อมาก
ชมเจ้าของกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่อย่างนี้
ก็อยากเขาอยู่ไปตลอดเนาะ 11 ปี 12 ปีจะได้ดูแลความงามของพวกเราไปเรื่อยๆใช
ใช่ ใช่ก็จะได้แบบมีอย่างนี้ทุกๆปี อะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
แล้วก็เราจะได้เจอกันแบบนี้บ่อยๆขอให้เขาโชคดีโอลีฟเป็นไงบ้างฝากผลงานช่วงนี้หน่อยค่ะ
ใช่ ก็ยังเรื่อยๆค่ะก็ยังจ้ งานได้ล่าสุดน้องก็ไปขายขนมที่แยกไฟแดงไงใครเห็นน้องที่แยกเมย่าก็อุดหนุนน้องได้นะคะ หรือว่าอุดหนุนได้ตามบูธค่ะหรือติดตามได้ที่เพจโอลิโมบาค่ะ
เลิศมากๆ ค่ะและอีกหนึ่ง special guest นะคะ น้องอ๋อนะคะ Miss Grand Thailand 2000 and
13 ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศงานวันนี้คะ
ก็วันนี้มีคุณหมอมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ มาจากคลินิกมากมายเลยค่ะก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของ BONSONG นะคะ
ใช่น้องอ๋อช่วยอวยพร BONSONG หน่อยนะคะที่วันนี้ครบรอบ 11 ปีด้วย
ค่ะก็ขอให้ BONSONG เนี่ยเติบโตขึ้นกว่านี้เลยนะคะ ขอให้มียอดพุ่งเป็นหมื่นล้านเลยนะคะ ขอให้มีคลินิกในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาซื้อ product แล้วก็เครื่องมือต่างๆจาก BONSONG แบบนี้มากขึ้นมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ดีขอบคุณน้องอ๋อมากๆค่ะ
ค่ะ เหมือน BONSONG เลย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่เซตของนางฟ้าแสนสวยจากมิสแกรนด์นะคะ แต่ว่าเป็นมิสแกรนด์จากจังหวัดไหนบ้าง ทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว วันนี้ใช้น้องๆเนี่ยมาท่องคาถาเกี่ยวกับเรื่องของ BONSONG ในวันนี้3 2 1 BONSONG เลยค่ะเลิศมากค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้บริหารแล้วนะคะพี่เอกของเรานั่นเองพี่เอกดีใจด้วยนะคะกับการครบรอบ
ครับ ครับ
11 ปีวันนี้ แล้วก็ดีใจด้วยที่วันนี้ฟอเร่ได้เข้ามาในประเทศไทยแล้วพี่เอกรู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศงานวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ดีครับต้องขอบคุณหมอทั่วประเทศครับหมอประมาณ300กว่าคลินิกนะครับก็500ท่านแล้วก็วันนี้เป็นงานส่งท้ายปีเก่าด้วยเราก็อยากจะขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็เปิดตัวฟิลเลอร์ตัวใหม่คุ้มเทียบเท่าของยุโรปนะครับราคาเบาๆเองนะครับ
ก็ขอ